วิเคราะห์เป้ยปานวาดถอนซีรีส์ตถตาเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับพี่เป้ยปานวาดนะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็แบบสัมภาษณ์ไม่จบแล้วก็ล่ำไห้ออกมาแบบเดินออกจากฝูงชนนักข่าวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีพี่เอศุภชัยมาปลอบนะแล้วเรื่องราวนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ตถตาเนี่ยพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่เป็นเพื่อนสนิทของพี่เป้ยปานวาดเป็นคนดิวให้พี่เป้ยอ่ะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะแล้วที่ผ่านมานี่คือถ่ายไป 2-3 คิวแล้วด้วย เอ๊ะทำไมถ่ายไป 2-3 คิวแล้วมาถอนตัวกลางคัน พี่เป้ยให้สัมภาษณ์นะ ให้เหตุผลว่ามันมีการสื่อสารกันเรื่องจะให้เล่นเลิฟซีนครับ เล่นเลิฟซีน พี่เป้ยเองก็เป็นคุณแม่อยู่ด้วยเนาะ การเล่นเลิฟซีนเนี่ยก็อาจจะต้องคิดวิเคราะห์เยอะ แต่ที่สำคัญครับมันคือ ซีนเนี้ยมันงอกขึ้นมา คำว่างอกนี่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหม คือตกลงกันไว้บทเป็นแบบนี้ตอนก่อนคุยก่อนคุยก่อนที่จะมาถ่าย แต่ทีเนี้ยมันมาเพิ่มบทณหน้างานหน้าเซต ตอนถ่ายพอดีว่าให้เล่นบทเลิฟซีนด้วย ซึ่ง มันไม่อยู่ในสัญญาที่คุยกันไว้แต่ต้นไม่รู้ว่ามีลายลักษณ์อักษรในสัญญาหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่ามีการขอให้เล่นแล้วกันนะครับ แล้วก็เลยมีประเด็น เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางคำพูดว่าเป็นยังไงเนาะ แต่การสื่อสารตรงนี้ไม่ใช่จากพี่เจนนี่มาถึงพี่เป้ยนะ มีตัวกลางครับ มีตัวกลางที่พูดณที่ตรงนั้นว่า ถ้าไม่เล่นจะเปลี่ยนตัวแสดงนะ อ้าว แล้วไปพูดกับพี่เป้ยที่ประสบการณ์การแสดงเนี่ยสูงมากขนาดนี้ ถามว่าการเล่นเหรอ การเล่นฉากเลิฟซีนมันไม่ได้ยากสำหรับพี่เป้ยเลย แต่พี่เป้ยเขาเป็นสายเซ็กซี่เองก็จริงนะ แต่ตลอดมาแทบไม่เคยเล่นเลิฟซีนเลยนะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสัยเหมือนกัน เขาอาจจะแบบเลือกทางนี้ ใครมองว่าพี่เป้ยโอ้โหสวยแรงโบ๊ะบะโบ๊ะบะ แต่เขาเลือกที่ไม่เล่นทางนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือที่บอกไง มีลูกน้อย2คนด้วย มันก็มีผลต่อจิตใจลูกน้อย อันนี้ต้องชื่นชมจิตใจของพี่เป้ยเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นเรื่องนี้หลายคนก็วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ จะเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันระหว่างพี่เจนนี่กับพี่เป้ยหรือเปล่า แต่พี่เป้ยเองก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับพี่เจนนี่นะครับ แต่เขามีปัญหากับคนที่เป็นสื่อกลางนั่นแหละ จุดที่เป็นโป๊ะแตกก็คือคนที่ติดต่อไปให้มาเล่นแทนพี่เป้ยอ่ะ เขาก็คนในวงการเนาะ เขาโทรมาหาพี่เป้ยไงว่า เฮ้ย ทำไมไม่เล่นน่ะ ทำไมเนี่ยเขามาติดต่อกูอ่ะ อ้าว เรียบร้อย ที่สำคัญคือยังไม่ได้แจ้งพี่เป้ยนะ ยังไม่โทรมาบอก ยังไม่แชทมาบอกว่า อ่ะ สรุปพี่เป้ยไม่เล่นสีนี้ขอเปลี่ยนนักแสดงนะ ซึ่งมันก็ง่ายๆเนาะก็ชี้แจงกันตามตรงว่า ขอเปลี่ยนนะ ตกลงกันเรียบร้อย ค่าคิวที่ถ่ายไปแล้วก็จ่ายกันไป ก็แค่นั้น พี่เป้ยเองก็เป็นมืออาชีพพอสมควร แต่ ประเด็นผมว่าน่าจะเป็นคนที่เป็นสื่อกลางนะครับขอไม่ระบุว่าเป็นชื่ออะไรแล้วกันนะการพูดการจากัน นินทาแล้วกันนินทามันมีอยู่ทุกวงการอยู่แล้วแหละว่านินทาคนนั้นคนนี้มีคนทั้งชอบและไม่ชอบใช่ไหม คนคนนี้เขาไปพูดว่าพี่เป้ยเนี่ยแบบหยิ่งเรื่องมากเรื่องเยอะติดสวยติดแอคสวยไม่กล้าเล่นอันนู้นอันนั้นอันนี้เรื่องมากไปหมดทั้งที่พี่เป้ยยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเป็นมืออาชีพพอที่จะทำอะไรตามหน้างานอย่างมืออาชีพ อะไรแบบนี้พี่เป้ยถึงกับลั่นนะครับว่าต่อจากนี้อย่าให้รู้ว่ามาพูดแบบนี้กับพี่เป้ยไม่งั้นเจอกันแน่โหก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมานะครับว่าการเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วมีการถอดถอนมีการนอกบทเกินบทงอกบทขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มีประเด็นร้อนฉ่าแบบนี้และจะมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพี่เจนนี่กับพี่เป้ยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะดำเนินการต่อยังไงแต่พี่เป้ยไม่ได้พูดนะครับว่าจะฟ้องร้องหรือว่าจะนั่นนี่อะไรเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นมันก็ ไม่ได้มีผลต่อ การทำงานมากขนาดนั้นแต่มันมีผลต่อจิตใจใช่ปะ ก็ การตัดสินใจเล่นเรื่องนี้เนี่ยพี่เป้ยก็บอกเองด้วยนะว่า ไม่ได้พี่เป้ยบอกวงในบอกดีกว่า ว่าค่าตัวเนี่ย drop จากการเล่นละครเล่นซีรีส์ต่างๆที่เคยมาคือมาช่วยเพื่อน drop ลงไปเยอะเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับก็มีการช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ไม่รู้ ยังไงนะตื้นลึกหนาบางเรื่องนี้ครับผมเอ้าแล้วพี่เป้ยเองก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วเนาะว่าใครเป็นคนพูดแล้วไปพูดต่อใคร อ่ะกลายเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตสำหรับเพื่อนกับเพื่อนและกับการทำงานเลยทีเดียวนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าเปิดใช่ไหมให้เดากันเองดีกว่าว่าคนสื่อกลางตรงนี้เป็นใครคนในวงการน่ะก็น่าจะพอรู้กันว่า เรื่องอะไรเพราะว่าข่าววงในเองของผมก็มีมากระซิบบอกข่าวที่เป็นวงนอกที่บุคคลสาธารณะต้องมาเปิดเผยก็ตามหน้าข่าวที่เห็นกันนะครับใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงอยากให้กำลังใจพี่เป้ยพี่เจนนี่ยังไงและคอยติดตามซีรีส์ตถตายังไงก็มาคอมเมนต์เสนอความคิดเห็นได้อย่างแบบสุภาพแล้วก็ อย่ามีคำแรงมากไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบฝ่ายไหนมันก็มีคนชอบและไม่ชอบทั้งนั้นแหละนะ เบาๆใจเย็นๆเพราะว่าถ้าแรงมาก เขาฟ้อง <laughs> เป็นห่วงนะโอเคเรามาเจอกันคลิปหน้ากับข่าวต่อไปจะมีอะไรมาอัปเดตกันกับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะครับ และก็นี่เลยใครอ่อนเพลียอยาก boost energy และก็อยากเพิ่มภูมิต้านทานแนะนำวิตา500ปึ๊บฉีกซองกรอกใส่ปากปึ้งพี่มักตวนเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ